Hello Hello ทุกคนป๋าถึงบ้านแล้วนะครับ แล้วก็ถึงบ้านปุ๊บเนี่ยป๋าก็จะมา Reaction Skibidi Toilet Zombie Universe ตอนที่ เก้า กันเลยนะครับ ไม่แน่นะดอมสตูดิโออาจจะมาคืนนี้ด้วย ถ้ามาก็เดี๋ยวจัดจักรวาลของดอมสตูดิโอด้วยเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นกับจักรวาล Skibidi Toilet Zombie บ้าง ไปดูกัน พี่ลองตอนที่แล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนยังบังคับตัวเองได้อยู่ โอ้จะตาย โอ้เอาพี่ลองอะเก็บไปไปเป็นซอมบี้ เอาพี่ วู้ วู้ เอ็กซ์ สิบแปด คืออะไร Don't kill speaker โอเคคำสั่งมาอย่าคิวพี่รอง อย่าฆ่าพี่รองเราจะรักษาเขา เอาเอาเข้าไปโอ้โหโอ้โห โอ้ยจีเหลี่ยมมันเท่จังว่าจักรวาลนี้ อู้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 โอร่าโอร่าโอร่าทุกคน เกินไปจีเหลี่ยม เกินไปโอ้ดูความเท่นั่นสิทุกคน โอ้โห โอ้ โหหน้าเละ เอ้าบาเรียหายด้วย กองทัพซอมบี้เป็นล้านเลยทุกคน เอาแล้วไงทำไงอะทีเนี้ย โอ้ พี่ป๋องเหน่ง พี่ป๋องเหน่งไหมเออช่วยพี่ป๋องเหน่งก่อนพาพี่ป๋องเหน่งหนี อู้อู้เอา jetpack เผาเอาแบบนี้ก็ได้ พาพี่ป้องเหน่งหนีก่อนพี่ป้องเหน่งไม่มี jetpack อ๋อโอเค โอเคโอเคโอเคฝั่งทีวีมาช่วยแล้วไปเร็ว โอ้ย ไอ้หมออีกาไอ้หมออีกามันมาได้ไงทุกคน ไอ้หมออีกานี่ต้องเป็นบอสใหญ่แน่นอนทุกคน เรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยพี่รองเนี่ยกำลังจะฆ่าตัวตายนะครับแต่ก็แบบ สุดท้ายไวรัสซอมบี้ก็เข้าไปควบคุมร่างกายของพี่รองได้ทันนะทำให้ไม่ฆ่าตัวตายนะครับ จนสุดท้ายแขนกลายเป็นซอมบี้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ร่างกายทุกอย่างนี่ถูกไวรัสสิบเก้าจัดการเรียบร้อยแล้วโอ้โหแล้วดูแต่ป่าคิดว่านะ เดี๋ยวพี่รองก็น่าจะถูกรักษาได้แหละ เพราะว่าในแท็บเล็ตบอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าให้จับตัวไว้ น่าจะเอาไว้รักษานั่นแหละ แต่ที่แบบ อย่างที่เรารู้ๆกันเลยนะครับว่าเหมือนเหมือนคุณ Monster Up เนี่ย แกจะชอบจีเหลี่ยมมากนะครับ เอาจีเหลี่ยมมาเป็นพระเอกเลยนะจากสำหรับจักรวาลนี้ Don't kill Speaker Man ในที่นี้ก็น่าจะหมายถึง Titan Speaker Man นะครับ ก็คืออย่าฆ่าพี่รอง Immobilize ก็ประมาณว่าให้จับตัวเขาไว้เฉยๆนะ คือฆ่าเขาจับตัวเขาไว้เฉยๆ เอ๊ะตรงนี้มีอะไรด้วย Password for the tablet A ห้อย nickname in the Minecraft J Gray V N คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นของเขามั้ง ส่วนตรงนี้ก็มีคำว่า เอ็กซ์ สิบแปด ด้วย เอ็กซ์ สิบแปด เนี่ยน่าจะเป็นแบบ เหมือน ยาเอาไว้รักษาเชื้อ เอ็กซ์ สิบเก้า ใช่ไหมทุกคน น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ สุดท้ายเดี๋ยวจีเหลี่ยมเนี่ย จากที่ป๋าคิดนะน่าจะเป็นคนที่ ช่วยพี่รองไว้ได้นั่นแหละ ทุกคนดู ดูความเท่ของจีเหลี่ยมจักรวาลนี้ ดูอุปกรณ์ที่ติดตั้งนั่นสิ เนี่ยตอนนี้เรารู้แล้วว่าเขาบูตได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เป็นแบบ เลซงเลเซอร์อะไรนี่ ไม่เห็นแล้วนะ เห็นเป็นหมัดล้วนๆเลย ตอนนี้น่าจะเป็นจีเหลี่ยมจักรวาลแรกมั้งที่มีหมัดมีแขนอย่างเงี้ย ป๋าป๋าแบบ คาดเดาอนาคตได้เลยนะ ว่าเดี๋ยวก็มีตัวมีขาอะไรมาประกอบให้จีเหลี่ยมใช่ไหมจีเหลี่ยมเนี่ยจะกลายเป็นหุ่นยนต์เลย กลายเป็นหุ่นยนต์ Pacific Rim เลยเป็นพระเอกแทนพี่รองกับพี่ใหญ่นะครับสำหรับจักรวาลนี้ ดูหน้า หน้าจีเหลี่ยมแบบจักรวาลอื่นมันจะแบบมันจะโรคจิตโรคจิตใช่ไหม หน้าจีเหลี่ยมจักรวาลนี้คือแบบพระเอกอ่ะ มันพระเอกชัดๆมันหล่อเกินเป็นจีเหลี่ยมที่หล่อมากนะสำหรับจักรวาลนี้ ตอนโผล่มาแรกๆแกยังทำหน้าแบบ หน้าแบบโรคจิตอยู่นะ แต่พอมาตอนนี้ไม่ทำแล้ว คือปูให้เขาเป็นพระเอกเต็มที่แล้ว แล้วก็นั่นแหละ สุดท้ายแกนกลางของพี่รองก็ทำให้บาเรียหายไปนะ โอ้โหแล้วดูดิ ซอมบี้ทั้งนั้นเลยนี่ เป็นทั้งซอมบี้ทั้งฝั่ง Alliance และก็ฝั่งโถส้วมนะ น่าจะมีเกินพันตัวทุกคน ตอนนี้เชื้อโรคมันระบาดจนแบบ เกินจะควบคุมละ อ้าวตรงนี้มี Easter egg ด้วยนะครับ Warning the Traitor อ่าไปไป Easter egg ของฝั่ง Dom Studio แล้ว อันนี้คือแจ้งเตือนนะครับ The Traitor ก็คือคนทรยศก็เป็นดิวแมนที่กำลังจะไปบุกฝั่งคล็อกนะครับ เป็นคนทรยศ แล้วนี่อะไร เนี่ย น่าจะเป็นชื่อช่อง เวนาดเกมมิ่งอันนี้อะไร Monster Up อ๋อ อ่านว่า Monster Up ใช่ไหม น่าจะใช่นะ เนี่ย ทุกคนแต่ป๋าสงสัยมากเลย สัญลักษณ์เนี้ยเขามีร่วมกันเนี่ย คือสัญลักษณ์อะไร สัญลักษณ์ตรงเนี้ยนะทุกคนนะ เนี่ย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 สัญลักษณ์เหมือนธงชาติญี่ปุ่นเนี่ย ของดอมสตูดิโอก็มีนะ มาจากจักรวาล Zombie Universe ก็มี เอ๊ะมันคืออะไรกันนะ ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะ สำหรับ jetpack ของจักรวาลนี้มีนี่มี มีคู่มือการใช้ด้วยนะ <laughs> นี่เดี๋ยว <laughs> อันนี้เป็นอันนี้น่าจะเป็นโจ๊กของคุณ MonsterUP นะครับเขาบอกว่า Chatterbox แล้วก็ตรงเนี้ยเหมือนจะเป็นคู่มือการใช้ แต่พอไปอ่านจริงๆ คือแบบอ่ะเดี๋ยวแปลให้ อย่าอ่านนะมันไม่ได้มีความหมายอะไรหรอก พูดจริงนะ อย่าอ่านมันไม่ได้มีความหมายอะไรเลย จริงๆ แล้วมันไม่ควรจะมีอะไรเขียนอยู่ตรงนี้เลยนอกเสียจากชื่อของเหล่ายูทูบเบอร์อ่ะก็ได้ ถ้าเกิดว่าอ่านจนมาถึงตรงนี้แล้ว ผมจะบอกใบ้อะไรให้นิดหน่อยแล้วกันนะ ไอไวรัสเนี่ยมันจะเป็นปัญญาประดิษฐ์นะครับ ซึ่งมันสามารถควบคุมเป้าหมายที่โดนกัดได้ เหมือนว่าเจ้าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมันสามารถที่จะเลือกเวลาที่จะเปลี่ยนไอคนที่ถูกกัดเนี่ยให้กลายเป็นซอมบี้ได้บรรทัดสุดท้ายก็บอกว่าเท่านี้แหละดูแอนิเมชันต่อเถอะ <laughs> อ่า ตัวเอกเยอะนะสำหรับจักรวาลนี้ อ่ะโหพี่โป้งเหน่งบอกโอ้ jetpack ทำแบบนี้ได้ด้วยเหรออ่ะ ต่อมานะครับ เครื่องบินของตรงเนี้ยป๋าลืมไปแล้วมันเป็นเครื่องบินของใครของ Skibidi Toilet หรือเป็นของฝั่ง Alliance แต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเครื่องบินของฝั่ง Skibidi Toilet นะ โอ้ตรงนี้เราจะเห็นหมออีกาน่าจะเป็นบอสของจักรวาลนี้เลยนะ หมออีกาเนี่ย แต่ตรงนี้ก็มีเอ่อเขาเขียนไว้ว่าเขามีสี่แขน และเขาก็ดูวิดีโอนี้อยู่ด้วยโมบิใครคือโมบิก็คือบอกให้แฟนๆ ให้ say hi ให้กับลีออนพิคารอน น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเลยนะ หลังๆไม่เห็นป๋าเลยทุกคน หลังๆไม่เห็นป๋าเลยอ่ะ อ่ะ พี่โป้งเหน่งกับ พี โอ วี แมนก็ รีบวิ่งขึ้นไปยัง ยาน เฮ้ย นี่ใครอ่ะทุกคน คนนี้ใคร คนนี้คือผู้ใด ผู้ใดคือคนนี้ แต่นี่ดีเจ ดีเจ Toilet ออกมาอยู่ดีด้วย เรียบร้อย Aircraft Repair Acta Also คืออะไรวะ มัน <laughs> คงไม่น่ามีอะไร แล้วนี่ก็ตัดจบไป เฮ้ย ไอ้บอยกา ตัวโกงแน่นอน เอาละก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการ Reaction Skibidi Toilet Zombie Universe ตอนที่ เก้า แน่นอนแล้วล่ะว่าจีเหลี่ยมเนี่ยเป็นพระเอกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะเป็นจักรวาลแรกเลยมั้งที่จีเหลี่ยมเป็นพระเอกเนี่ยเออดีเหมือนกันเราจะได้เห็นอะไรแปลกๆใหม่ๆดีนะทุกคนนะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ